ตัวนี้ปลากระโห้ <laughs> อันนี้พ่อจับมาจากบ่อ
หายหรือยังเนี่ยเดี๋ยวมันกระดิ้นแล้ว ปลานิล
เสียง
อันอันนี้ไม่ใช่ปลานิลครับแต่ไม่รู้ปลาอะไร
ปลาสูบ มันนะปลาอะไรรู้อ่ะปลาขาวสิ
อันนี้ปลาอะไร
ปลาขาว
เออตามตะเพียน
เออปลา
เออนั่นน่ะไปเหรอไปยี่สก
ปลายี่สกนี่คือปลายี่สกนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ
เทโพ
ตัวนี้ปลากระโห้ <laughs> อันนี้พ่อจับมาจากบ่อ สดๆร้อนๆนะครับ บ่อหลังบ้านพ่อ
พ่อลวดไปไหนเนี่ย
หืม
ลวดลวด
เงินเท่าไหร่
ปลากระโห้
เดี๋ยวทำตะกร้อยแม่ง
ฮะ
ตะกร้อผมมอง
ปลาละ <laughs> ปาดพี่น้องหมักม่วง ตำตำก็มี จนจะติดดินนะครับ หลายคัก